สวัสดีครับ มาเจอกันอีกครั้งในตอนที่ สาม สำหรับในตอนที่แล้วเราได้เรียนรู้วิธีการทำฉากทำให้ตัวละครวิ่งในเกม โดยอาศัยฉากเลื่อนสำหรับในตอนนี้ก็จะเป็นเรื่องของการเขียนคำสั่งให้ตัวละครกระโดดเมื่อเรากด Space Bar โอเคมาเริ่มกันสำหรับการควบคุมตัวละครให้คลิกเลือกที่ตัวละคร จากนั้นไปคลิกที่ปุ่มเลื่อนตำแหน่ง ลองเลื่อนตัวละครขึ้นมา แล้วลอง play จะสังเกตว่าตัวละครก็ยังอยู่กับที่นะครับ ก็คือณตำแหน่งที่เราเลื่อนมา วิธีนี้เราก็ต้องเพิ่มในส่วนของ Inspector ให้กับตัวละคร โดยคลิกเลือกตัวละครไปที่ Inspector Add Component เลือก Physics ทู ดี เลือก Rigid Body จากนั้นทำการคลิกปุ่ม Play สังเกตเราจะเห็นตัวละครตก ตัวละครก็จะตกหายไปเลยนะครับ โอเค เดี๋ยวผม stop จะเห็นว่าทุกอย่างมันจะทะลุไปหมด ดังนั้นตัวละครเนี่ยเมื่อกระโดดขึ้นไปถึงจุดหนึ่งก็ต้องตกลงมา ตกลงมาตกมาที่จุดไหน จุดที่พื้น ก็คือกระโดดแล้วก็ตก กระโดดแล้วก็ตกแค่นี้ ดังนั้นเนี่ยมันต้องมีตัวที่ตรวจสอบให้คลิกเลือกที่ตัวละครเพิ่ม Component เพิ่มเข้าไปอีกตัวหนึ่ง เดี๋ยวผมย่อ Rigid Body ก่อน โดยการคลิก Add Component จากนั้นเลือก Physics ทู ดี เลือก Box Collider ทู ดี ตอนนี้ Box Collider ทู ดี ได้เข้ามาอยู่ในตัวละครของเราแล้ว จากนั้นกำหนด Box Collider ให้กับพื้นนะครับทั้ง สอง ตัว มาดูอันแรกก่อน คลิกที่ที่ตัว Floor ศูนย์ ตัวนี้ จากนั้นก็ Add Component เลือก Physics ทู ดี เลือก Box Collider แล้วก็มาที่ตัวที่ สอง Floor Floor หนึ่ง ตัวนี้ Add Component เลือก Physics ทู ดี Box Collider เหมือนเดิม ทำการลองทดสอบนะครับ เลื่อนตัวละครขึ้นไป จากนั้นคลิกปุ่ม Play จะสังเกตว่าตัวละครตกลงมาแล้ว เราลองเลื่อนตัวละครขึ้นไปนะครับ แล้วก็ปล่อยลงมา อันนี้ก็คือเป็นตัวกำหนดขอบเขตในการตกลงมาของตัวละครตามแรงดึงดูด ถ้าต้องการให้ตัวไหนไม่สามารถทะลุได้ก็กำหนดเป็น Box Collider มันก็จะทำให้ไม่ให้ทะลุ เดี๋ยวเราจะมาเขียนโค้ดคำสั่งควบคุมตัวละครเพื่อกระโดด เราจะทำกับตัวละครก็ไปคลิกเลือกที่ตัวละครก็คือตัว Volt ศูนย์ตัวนี้ จากนั้นทำการ add component ที่ inspector คลิกปุ่ม add component เลือก new script จากนั้นตั้งชื่อเป็น volt underscore controller เป็นสคริปต์ที่ใช้ควบคุมตัวละคร volt คลิก create and add จะได้ตัว volt controller script ขึ้นมานะครับ ทำการดับเบิลคลิกตรงในส่วนของสคริปต์ จากนั้นทำการเขียนคำสั่งประกาศตัวแปร ประกาศตัวแปร jump speed สำหรับควบคุมความเร็วในการกระโดด สร้างตัวแปร rigid body เป็นแบบ private จากนั้นที่ void start ให้ get component Rigid body ทู ดี อันนี้เครื่องหมายมากกว่าน้อยกว่า แล้วก็ตามด้วยเครื่องหมายวงเล็บปิดเปิด แล้วก็ semicolon ปิด ต่อมาควบคุมการกดปุ่ม ถ้ามีการกดปุ่ม Space Bar เมื่อไหร่ ก็ให้ทำการเพิ่มแรงก็ใช้ if ถ้า input get button down วงเล็บเปิด jump จากนั้นก็ใส่แรงเข้าไปนะครับ ใส่ค่าเข้าไป โอเค ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับ อันนี้ก็คือโค้ดคำสั่ง ถ้ามองไม่เห็นเดี๋ยวผมขยายนะครับ ไปที่คลิกที่ View Zoom In อันนี้ก็จะชัดขึ้น ต่อมานะครับทำการเซฟไฟล์ save แล้วกลับไปที่ Unity ลองทำการคลิกปุ่ม Run ดูนะครับ Play ดูเอาเกิด Error นะครับ พอเกิด Error ก็จะมี Error อยู่ข้างล่างสีแดงนะครับ อาจจะมีอะไรผิดพลาด ดับเบิลคลิกเปิดดูแสดงว่าผมลืมใส่วงเล็บปิดอีกแล้วนะครับสำหรับในส่วนของ if วงเล็บมันไม่ครบนะครับ ก็คือขาดไปตัวหนึ่งทำการเซฟใหม่ทำการกดปุ่ม play ลองกด Space Bar นะครับ ตอนนี้ยังไม่เกิดอะไรขึ้นนะครับ ผมกดปุ่ม Space Bar เนื่องจากอะไร เนื่องจากว่าเข้าไปคลิกที่ตัวละครก่อน เนื่องจากว่า Jump Speed เมื่อกี้เรากำหนดเป็นตัวแปรแบบ Public ในส่วนของตัวนี้ก็จะมาปรากฏเป็นตัวแปร Jump Speed ตรงนี้ เราเป็นค่ามีค่าเป็นศูนย์ก็ไม่สามารถทำอะไรได้ก็ไม่เกิดอะไรขึ้น ลองใส่เป็น ห้า นะ ลองใส่เป็น ห้า แล้วลอง play ใหม่ เคาะ Space Bar จะสังเกตว่าตอนนี้กระโดดแล้ว เคาะรัวๆก็จะกระโดดขึ้นไปเรื่อยๆ ถ้าต้องการให้กระโดดสูงกว่านี้ โอเค เราก็เปลี่ยนค่าจาก ห้า เป็น แปด แล้วก็ play ใหม่ จะสังเกตว่าพอกระโดดแล้ว ถ้าเราต้องการให้ตัวละครตกมาเร็วกว่านี้ ก็จะอยู่ในส่วนของ Rigid Body ของตัวละคร คลิกขยายตรง Rigid Body ส่วนที่ต้องแก้ก็คือในส่วนของ Gravity Scale ถ้าต้องการให้ตกเร็วขึ้นก็เพิ่มตัวเลขของ Gravity มากขึ้นนะครับ อย่างเช่นเพิ่มไป ห้า ลองดู แล้วทำการ play ใหม่ กด Space Bar อันนี้ตกเร็วมากเลย เพิ่มเป็น สาม ก็จะตกเร็วมาก สังเกตแรงน้อยไปก็ไปเพิ่ม แปด ไม่พออาจจะเป็น สิบห้า แล้วก็ play อันนี้ก็จะกระโดดรวดเร็วขึ้นนะครับ ขึ้นลงอย่างรวดเร็ว สำหรับในตอนนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ไว้พบกันในตอนต่อไป สวัสดีครับ